夜意識がレロランボ。
วันนี้จะมาแกะพัสดุกันเป็นในช่วงโควิดด้วยนะคะทุกคนของทุกอย่างที่ม่อนสั่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมาจาก Shopee นะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งมาจากทาง Facebook นะคะ เนื่องจากว่าหิวนะคะ อย่างแรกจะเป็นยางรัดผมดอกเดซี่นะคะ นี่เลย เป็น สีม่วงนะคะแต่มี
I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true.
หนังยางประมาณเส้นหรือสองเส้น มั้งที่เป็นสีอ่อนนะคะ
I was surprised
อันที่สองนะคะจะเป็นกระเป๋าหมีนะคะ
when I found out I'd fallen for you.
กระเป๋า หมีนี่สามารถใส่ตรงใส่ตังได้นะ แต่เขามีความเฟลอย่างหนึ่ง คือในรูปมันดูบวมๆดีทำไมออกมา
I didn't wanna believe my feelings for you.
แล้วมันดูบางๆ
I didn't wanna believe that I could lose you.
อันนี้เป็นสี เบจนะคะถ้าจะไป สั่งก็คือสั่งสีเบจ มานะคะทุกคน
If I told you just how I felt,
เดี๋ยวจะทิ้งร้าน Shopee ไว้ให้ข้างบนนะคะ
but I can't help it.
บอกคำเดียวว่า เราสั่งสีเบจมานะ
I'm falling for you,
ถ้าใครจะไปซื้อก็ไปตามกันได้ แต่สำหรับ คนที่ต้องชอบใช้กระเป๋าบางๆแบบ
and I can't quit it,
นี้นะ เป็นกระเป๋า ผ้าบางๆ
'cause I'm stuck on you.
สบายนะแต่ในรูปมันดูหนาดี เราเลยซื้อ <laughs> ต่อมาอันที่สามนะคะ
And it might be pathetic and you might be skeptical, but I just want to be with you.
จะเป็น รองเท้าลาคอส ที่ไปฝากเขาหิ้วมานะคะ
Please tell me, boy, can you get a clue or come through?
นี่ แกะแกะแกะ แกะยากมากบอกคำเดียวเขาไม่ได้ใส่ไอ้นี่ให้เราอะ
'Cause I just want to be.
เขาใส่มาเป็นกล่องแบบนี้ เรารู้สึกว่าเฟลกับกล่องมากอะ คือแบบเราไม่อยากแบบให้มาพันแบบนี้ เราไม่ชอบเลย แต่ก็ไหนๆเขาพันมาแล้วก็เนาะ เราก็ต้องตามบายกับเขาไปละกัน ก็มันจะเป็นคู่ประมาณนี้นะคะ ก็ค่าหิ้วราคา
I was hanging with you and then I realized.
สามร้อยห้าสิบ บาท แพงไม่แพง